สวัสดีครับ วันนี้ไอ้ธันวาสุดหล่อจะพามาทำกระทงครับ แต่ไม่ใช่กระทงหลงทางนะครับ เป็นกระทงน้ำแข็ง ซึ่งผมไปเห็นจากช่องน้องมาดามเจน เขาทำแบบสุดยอดมากครับผม ผมเกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็น มันเป็นสิ่งที่แบบน่าสนใจมากเลย ผมก็เลยจะมาทดลองทำดูครับ เดี๋ยวเรามาทำเลยครับ กระทงน้ำแข็งเป็นครั้งแรกที่ผมนะครับ ครั้งแรกของผมที่จะทดลองทำ ผมเห็นจากช่องน้องมาดามเจน ซึ่งเขาทำสวยงามมากครับผม ตอนนี้ก็สิบโมงเช้า ผมจะรีบทำแล้วตอนเย็นไม่รู้ว่ามันจะแข็งทันไหม ต้องไปใส่ใส่ช่องฟิตครับ ดอกไม้นี่ก็เป็นดอกไม้ข้างทางนะครับ ผมเก็บมาไม่รู้ดอกอะไร แต่เห็นมันสวย ส่วนขันสีเหลืองไม่ใช่ขันวัดนะครับผม ขันตลาดนัด ครับ ดอกไม้ก็ใส่ใส่ลงไปเลยครับ เป็นการทดลองครับ ก็ใส่ใส่ไปก่อน ส่วนตรงนี้เอาไว้ตรงกลางครับ พอน้ำแข็งเป็นก้อนแล้วเราก็จะได้ปักเทียนได้ ปักเทียนปักแบงค์พันอะไรอย่างเงี้ย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวเอาไปใส่เอาไปใส่ช่องฟิตกัน ช่องฟิตตู้เย็นนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูกระทงของเรานะครับว่าจะใช้ได้ยัง
Two hours later.
แข็งโป๊กใช้ได้ครับใช้ได้ ว้าว โอเคครับใช้ได้ ไปไปดูกัน ได้มาแล้วครับกระทงของเรากระทงน้ำแข็ง การทดลองทำครั้งแรกครับ เหมือนจะสวยงาม เดี๋ยวเอาละลายน้ำก่อน เป็นไงครับกระทงนะกระทงน้ำแข็งสวยงามไหมครับ
Okay. Yeah.
เสร็จแล้วไปเราไปลอยกัน ใครมีแบงค์พันเอามายืมเหน็บหน่อยครับ